สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆ ยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ คุณยายพาเพื่อนมาเดินออกกำลังกาย ซึ่งเป็นสถานที่ที่คุณยายเลือกจะมาเดินยามมื้อแลง ถ้ามื้อใดฝนบ่ตกเนาะ ก็จะเดินเพื่อนๆ หลังจากเฮากินข้าวแล้ว เป็นการเขย่าลำไส้เพิ่นว่า เป็นการเฮ็ดให้ลำไส้มีปฏิกิริยา คือว่าการขับถ่ายก็จะสะดวกเนาะ บ่แม่นกินแล้วก็นอนเนาะเพื่อนๆ กินข้าวเย็นตอน 4 โมงครึ่ง กินแล้วแล้วก็ประมาณ 5 โมง ก็เดินออกกำลังกายเพื่อนๆ ย่างเอากำลังขานำเนาะ รู้สึกว่าข้อเข่าจะไม่ดีแล้วเพื่อนๆ <laughs> ในวัยที่ 60 อัพเนาะ เฮากะอันใดที่มันจะดีต่อสุขภาพเฮา เฮากะเฮ็ดเอานะจ๊ะเพื่อนๆ เดินนี่กะสิ คุณยายจะมักเดินกับให้มันได้กิโลหนึ่งเป็นอย่างต่ำเนาะ สะพานนี่ก็ประมาณ 150 เมตร 150 เมตรเพื่อนๆ เฮาย่างไปกลับ ไปกลับจักห้าเที่ยวเนาะ ไปกลับ ไปกลับก็จะได้ประมาณ 1 กิโล เอ้า เหล็กอะไร ประมาณ 1 กิโล เฮาก็จะได้เผาผลาญ เผาผลาญแคลอรี่ได้หลายเติบ <laughs> ออกกำลังกายวันละนิด ถ้าฝนบ่ตกก็จะมาย่างแบบนี้แหละเพื่อนๆ เดินกลับไปกลับมาเนาะ แต่ว่าก็แต่ละมื้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในไร่ในสวนก็หนักพอสมควรอยู่ แต่ว่าเฮาก็อยากออกเนาะ สถานที่นี้มันเป็นสถานที่เหมาะสำหรับออกกำลังกาย หรือว่าเฮาจะมาเต้นมาหยังก็ได้เพื่อนๆ อยู่บนสะพานเพิ่นจะมีไหล่ทาง ไหล่สะพานนี่ประมาณเมตร 20 มันก็กว้างอยู่เด้ อันนี้คือไหล่สะพานเด้เพื่อนๆ จะยกสูง สูงกว่าระดับที่รถแล่นเนาะ มันก็จะปลอดภัยเพื่อนๆ อันนี้ก็คือสถานีสูบน้ำ จะพังแลบ่พังแลมันหลายปีแล้ว <laughs> เพิ่นสูบน้ำไปเฮ็ดน้ำประปา เฮาเดินกลับ เดินมาเดินไปก็เที่ยวหนึ่งก็300 เมตรเนาะ เฮาเดินจักสามสี่เที่ยว เฮาก็ได้ 1 กิโลแล้วเพื่อนๆ ชิลๆ สบายๆ สูดอากาศในมื้อแลงเนาะ ตรงนี้ก็เป็นป่าเห็ดข้างนาเพื่อนๆ อันนั้นก็เป็นนาคุณยาย <laughs> ก็สบายสบาย ย่างเล่นยามมื้อแลงเนาะ เดินออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็เดินไปเดินมาอยู่นี่เอาจักสี่รอบเนาะเพื่อนๆ สี่รอบ แต่สิบ่พาเพื่อนย่างปานนั้นดอกจ้า ย้านเพื่อนเบื่อเนาะ <laughs> เดินออกกำลังกาย แต่ว่าไปเห็นเห็ด เห็นเห็ดอยู่ข้างทางเพื่อนๆ เห็ดกอแดงอยู่นี่ล่ะ ข้างป่าข้างนานี่แหละเพื่อนๆ แต่ว่าบ่ได้เข้าไป เพราะว่าบ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมานำ เพราะว่าเฮาบ่ได้ทายากันยุงเนาะ ยุงหลายหนานี่เพื่อนๆ เดินสูดอากาศ ไอน้ำ ไอความเย็นของน้ำขึ้นมา โอ้ สุดยอดเลยเพื่อนๆ ได้บรรยากาศ แต่ก่อนคุณยายเป็นโรคภูมิแพ้เนาะ สมัยอยู่กรุงเทพฯ ก็กลับมาอยู่บ้าน กลับมาประมาณ 25 ปีแล้วเพื่อนๆ มาแต่ พ.ศ. 41 2541 โอ้ 41 ก็ 27 ปี มาอยู่บ้านกับเป็นโรคภูมิแพ้ก็หาย หายขาดเลยเด้เพื่อนๆ แต่ก่อนนี่จะแพ้ฝุ่นละออง ตาก็จะบวม ตาบวมแล้วก็น้ำมูกไหล ผู้ใดเคยเป็นกะ จะขึ้นรถเมล์บ่ได้เลย จะไปโดนควัน ควันบุหรี่หรือว่าควันหยังก็บ่ได้เด้อเพื่อนๆ <laughs> เพิ่นก็จะเสื่องตาว่ายายเฮ็ดหยัง <laughs> อันนี้จะเป็นหนามเนาะเพื่อนๆ เขาเอิ้นหยังก็ไมยราบยักษ์ เจ็บมีพิษ เพิ่นก็มักขึ้นเนาะ ก็ขยายพันธุ์ได้ดี นำอันแถวตะฝั่งห้วยเพิ่นเอิ้น กับผักอีเหี้ยน ก็ไม่ใช่ ผักตบ โอ้ย จำผิด จำผิด แต่ว่าถ้าน้ำปีใดฝนดี เพิ่นก็จะชะล้างลงไปเนาะ แต่ว่าปีนี้ฝนยังบ่ทันได้มาหลายเพื่อนๆ ยังอยู่ในระดับที่ ระดับปานกลางถึงเล็กน้อยเนาะ ย่างเล่นยามมื้อแลงเพื่อนๆ มาย่างนำกันเด้อจ้ะ ได้ เราจะถึงเราจะนับหนึ่ง หนึ่งนี่หมายถึงว่าหนึ่งรอบไปกลับเนาะ ก็จะได้ 300 เมตรโดยประมาณ ถ้าเราไปอีกสองรอบสามรอบเราก็จะได้ 1 กิโลเมตร แต่ว่า จะลาเพื่อนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ